นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จาก CARABAODANG ไปอีกคันกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ส่งไปสองฝาครับ
แล้วการที่เราได้รถเราจะเอาไปต่อยอด
ก็เอาไว้ขี่ไปทำงานครับ เพราะคันเก่ามันพังแล้ว
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลยก็บอกแล้วว่า CARABAODANG เขาจับจริงแจกจริง
ทุกๆทุกคนนะครับมาดื่ม CARABAODANG ครับ คุณอาจเป็นผู้โชคดีได้รับรถจักรยานยนต์เหมือนผมครับ
บาวแดง
แจกจริง
บาวแดง
แจกทุกวัน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ
จ้า
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งรถมอเตอร์ไซค์
อ่ะ
อืม
เขาแจกตั้งร้อยคัน
ร้อยคัน
เพราะฉะนั้นใครได้ไปแล้วก็โอ้โหขี่ไปอย่างเท่ขี่ไปอย่างสวยแล้วไปต่อยอดสร้างอาชีพได้อีกต่างหากนะครับ
อ่า อ่า สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะทำยังไงถึงจะส่งได้ไปฟังกติกากันเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
รู้วิธีส่งฝาแล้วเนาะ
จ้า
ใช่ค่ะ
เนี่ยบอกเลยคุณต้องรู้ด้วยสิว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
CARABAODANG เนี่ยนะคะอยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน
ค่ะ
ยืนราคาสิบบาทเท่าเดิมค่ะอยากจะให้คนไทยเนี่ยนะคะได้มีโอกาสมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
อืม
นะคะโดยเฉพาะช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ก็อยู่เคียงข้างกันไป
อื ม
อืมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าลุ้นแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์คันต่อไป
เตรียมโก ลงสูง เอาอีก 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 อีกที โกยเลย ยังไง โกยอีก
ได้ยังคะ
โกยอีก
โอ้
ยัง
ยังไม่ได้โกยอีกโกยได้
ได้แล้วได้ผู้โชคดีแล้วครับเย้ คุณพงษ์สิทธิ์ ไชยะวงสาน นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ ของการจับมือกันของสองยักษ์ใหญ่ CARABAODANG และไทยรัฐ
ใช่แล้วค่ะใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่เขียนคำว่าวิตามิน
ค่ะ
บี สิบสอง ใส่ฝา CARABAODANG หรือเขียนคำว่าตับใส่ฝาคันโซคูณสองพับพับบีบแล้วก็ส่งมาได้เลย
ง่ายมากๆเลยนะคะและดูนะคะต้องบอกเลยว่าทั้งฝา
ครับ
CARABAODANG และฝาคันโซคูณสองจากทั่วประเทศได้รวบรวมมาไว้ที่นี่ทั้งหมดแล้วมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ
ยิ่งใหญ่
ค่ะแล้วย้ำกันตรงนี้นะคะว่าจับจริงแจกจริงส่งจริงแล้วก็ได้จริงจ้า
ครับ จับ
จ้าบอะไรจ้าบอะไรขอสักมุกได้ไหมก่อนปิดท้าย
เออ
โอ้ก็ได้เจ้เอางี้แล้วกัน
อ่ะ
ถ้าอยากได้ล้านให้ส่งฝา
อ่ะ
แต่ถ้าอยากจับใจเธอนะให้ทำไง
โอ้
โอ้
ยมานี่มานี่มานี่เงียบมากลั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 บมาแล้วก็ไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลยค่ะ
ย กลับไป